สิบสอง
เลขทดลองออกสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับมหาเฮงแปดแปดแปด
เจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งเก้า
ออกตรง เลขตรง ออกตรงกับวันออกจริง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบสาม
ในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเกา
เจ็ดห้าสามหนึ่งแป้ดเก้าเจ็ดห้าสามหนึ่งแปดเก้า
ขอบอกเลยว่า ห้ามพลาดนะคะ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบสี่ สี่เก้าศูนย์สี่สามเก้าสี่เก้าศูนย์สี่สามเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบห้า สี่หนึ่งเก้าแปดสองหกสี่หนึ่งเก้าแปดสองหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบหก เจ็ดสองสองหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองหกหนึ่งเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่สองแปดศูนย์สามศูนย์สี่สองแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบแปด ห้าหกศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบเก้า สามเก้าเก้าห้าสี่ศูนย์สามเก้าเก้าห้าสี่ศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบ หกห้าสามสองหนึ่งเจ็ดหกห้าสามสองหนึ่งเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบเอ็ด แปดหกห้าแปดห้าห้าแปดหกห้าแปดห้าห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบสอง สองเจ็ดห้าเก้าสามแปดสองเจ็ดห้าเก้าสามแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบสาม หกเจ็ดสี่เจ็ดห้าหกหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบสี่ ห้าสี่สามสามหกหกห้าสี่สามสามหกหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบห้า หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบหก สองห้าเก้าศูนย์แปดศูนย์สองห้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบเจ็ด เก้าแปดศูนย์ศูนย์หกสองเก้าแปดศูนย์ศูนย์หกสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบแปด สองห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบเก้า หกสี่สี่เจ็ดสี่หนึ่งหกสี่สี่เจ็ดสี่หนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ เจ็ดศูนย์สามหกห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามหกห้าศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด สี่แปดเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่แปดเก้าสี่ศูนย์เก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสอง แปดห้าแปดเจ็ดห้าแปดแปดห้าแปดเจ็ดห้าแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสี่ สามศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบห้า สี่หนึ่งศูนย์สองแปดศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองแปดศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบหก ศูนย์สองศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกเก้าศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ด แปดแปดสองสี่แปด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 สองสี่แปดแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบแปด เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเก้า สามเจ็ดสองหกศูนย์สองสามเจ็ดสองหกศูนย์สอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ หนึ่งห้าสองแปดสองเจ็ดหนึ่งห้าสองแปดสองเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเอ็ด หกสามแปดสามห้าสามหกสามแปดสามห้าสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสอง แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดหกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสาม สองสี่เก้ เก้าสองเก้า สองสี่เก้า เก้าสองเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสี่ สองหกห้าเจ็ดสามแปด สองหกห้าเจ็ดสามแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบห้า ห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบหก สองหกห้าเก้าสามสาม สองหกห้าเก้าสามสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเจ็ด สองสองสามสี่สี่หนึ่ง สองสองสามสี่สี่หนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบแปด สี่ห้าศูนย์แปดห้าสอง สี่ห้าศูนย์แปดห้าสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเก้า สามหกห้าแปดสามหก สามหกห้าแปดสามหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ ห้าแปดหกสี่ศูนย์สาม ห้าแปดหกสี่ศูนย์สาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเอ็ด แปดเก้าหกสามสองสี่ แปดเก้าหกสามสองสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสอง หนึ่งแปดหก